สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.1 วันนี้ก็มาพบกับวิชาภาษาไทยของ KruEve อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสระเออ สระเออนะคะ ดูจากรูปพอจะรู้ไหมคะว่าเขียนยังไง สระเออนะคะ จะมีเหมือนสระเออยู่ข้างหน้า มีออ่างอยู่ข้างหลังนะคะ และเมื่อเราเอาพยัญชนะตรงกลางมาใส่ จะได้คำว่า กอเออเกอ อ่านว่าเกอ ซึ่งผสมด้วยสระเออนะคะ สระเออ สระเออนั้น เป็นสระเสียงยาวนะคะ สระเสียงยาวซึ่งประกอบด้วย สระเอที่อยู่ข้างหน้าพยัญชนะ มีตัวออ่างอยู่ข้างหลัง สระเออยู่ข้างหน้า มีออ่างอยู่ข้างหลัง ตรงกลางเว้นไว้ใส่พยัญชนะ เมื่อใส่พยัญชนะตัวใดลงไป ก็จะอ่านออกเสียงนั้น เช่น จอเออ เจอ มอเออ เมอ นะคะ แต่เมื่อใดที่สระเออ มีตัวยอยักษ์ไปสะกดนะคะ จะอ่านออกเสียงเป็นกอเอยอ เกย มอเอยอ เมย นะคะ หรือเมื่อไหร่ที่สระเออมีตัวสะกดที่เป็นตัวอื่นไม่ใช่ยอยักษ์ เช่น งอเออนอ เงิน ปอเออดอ เปิด ออ่างจะหายไป และจะมีสระอิมาแทนที่ด้านบนแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้เราเรียนแบบไม่ต้องมีตัวสะกดไปก่อนนะคะ แบบนี้ไปก่อน อ่ะ เรามาดูว่าสระเออเขียนยังไง สระเออนะคะ 1 2 3 4 5 6 7ตรงกลางเราเว้นไว้ใส่พยัญชนะ เพื่อให้ออกเสียงไปตามเสียงนั้นๆนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านสระเออกันนะคะ สระเออ จอจานบวกสระเออ สะกดว่า จออจอ อเออเออ อ่านว่า เจอ รอเรือสระเออ สะกดว่า รออรอ อเออเออ อ่านว่า เรอ ตอเต่าสระเออ สะกดว่า ตออตอ อเออเออ อ่านว่า เตอ อ่านแบบรวบรัด จอเออเจอ รอเออเรอ ตอเออเตอ ยออยออเออเออ อ่านว่า เยอ ชอชออเออเออ อ่านว่า เชอ มอมอเออเออ อ่านว่า เมอ ยอเออเยอ ชอเออเชอ มอเออเมอ จอเออเจอ ทอเออเธอ เจอเธอ เจอเธอ คนที่ฉันรักนะคะ ต่อไปมาฝึกอ่านคำสระเออกันต่อค่ะ ทอกระเทอ บวกสระเออ ทอเออเธอ บอเออเบอ มีรอเรือการันต์ คำนี้คือเบอร์โทรศัพท์นะคะ คำนี้คือเบอร์โทรศัพท์ ทอเออเธอ ฟอเออเฟอ ตอเออเตอไม้เอก เตอ อันนี้มีรูปวรรณยุกต์ด้วยนะคะ จอเออเจอไม้เอก เจอ เช่น ปากเจอ นะคะ กอเออเกอไม้โทเก้อ เช่น รอเก้อ พอเออเพอไม้โทเพ้อ หอนอเออเหนอไม้เอกเหน่อ เช่น ฉันพูดเหน่อ สอนอเออเสนอ เช่น คุณแม่เสนอเมนูอาหารวันนี้เป็นข้าวต้ม สมอเออเสมอ เช่น ฉันรักเธอเสมอ ต่อไปฝึกอ่านประโยคที่มีสระเออนะคะ น้องนอนละเมออยู่เสมอ เรากับเธอ บ้านฉันอยู่อำเภอท่ายาง ค่ะ ก็จบแล้วนะคะกับสระเออ นักเรียนฝึกอ่านแล้วก็ฝึกทำใบงาน และอย่าลืมอ่านในแบบเรียนเร็วเพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วเจอกันสระต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ